เดี๋ยวอะไรติดคอ ด่านนี้คือปะหน้ากันง่ายมาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ มันคือไม่เท่าไหร่เลย เอ้ย ตัวนี้น่าตึกตัวน่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวดู skin ดิ ว้าว กูซึ่งไม่ได้เข้ามานานงงมาก skin อะไรนะก็ไม่รู้ แต่เขาไม่ได้วัดกันที่ skin ครับน้องๆ ฝีมือ เข้าใจป่ะ ฝีมืออะฝีมืออะวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมมันต้องวิ่งมาทางนี้แน่นอน เราปะมัน ตาย มึงวิ่งมาทำไมเนี่ย มึงดักนะ ดูมันวิ่ง ดูเพื่อนมันวิ่ง อุ้ยตัวเมื่อกี้สวยแน่เลยอะตัวเมื่อกี้คือแบบ the boss the boss แน่เลยอะ the boss ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ เอาจริงนะ the boss ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้ย ง่ายเลย อย่างนี้ง่ายเลย เฮ้ย จำตัวได้ อย่างนี้จำง่ายเลยสิ อย่างนี้จำง่ายเลยสิ ใส่ skin อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 มันเข้ามาแน่ อุ้ยอุ้ยไม่เข้า ไม่เอา ไม่เข้า รูตัน อย่างนี้รูตันเลย กูขอตัวนี้ กูขอตัวนี้เลย อย่างนี้เลย ขอก่อนเลยแบบ เจอปุ๊บ กูตีมึงก่อน เจอปุ๊บ กูตีมึงก่อน นั่นไง มันอยู่ตรงนั้นไง มันอยู่ตรงนั้น เข้ามาสิ เซอร์ไพรส์ เอ๊ะ ใครเซอร์ไพรส์ใครกันแน่นะ เซอร์ไพรส์ อีกแล้วว่ะตัวเดิมเลยมั้งเนี่ย อุ้ยไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยอะกระโดดหลบ และปาดคอ นิ่ม เอาก่อนเลยตัวนี้ เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย นั่นไง เฮ้ยอะ เราก็เก่ง จริงๆเราเก่ง แต่มันก็ต้องมีโดนยิงกันบ้าง แพ้ชนะมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว จำจอม มาให้กูยิงฟรี อย่างนี้ยิงฟรีดิ อีกตัวเดียว สวย มันต้องชนะอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ MVP แน่นอน บอกเลยยิงเยอะสุด นั่น อย่างนี้เยอะสุดไหม อย่างนี้เยอะสุดเลยนะ อ้าว The best.